สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.Exe นะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับมือถือที่เพิ่งซื้อมาได้ประมาณ สาม วันนะครับ วันพุธที่ผ่านมา ก็คือมือถือ Xiaomi นะครับ Mi 10T Pro ตัวนี้นะครับ ก็กะว่าจะมาเป็นเครื่องหลักที่ใช้งานนั่นเองนะครับ ก็เลยซื้อมาใช้งานเมื่อวันพุธที่แล้ว รวมกับจากประสบการณ์ที่ใช้ งานจากการได้ยืมเครื่องตัวอย่างนะครับ มาลองเล่นก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ เจ็ด วัน ก็บอกได้ว่าเป็นมือถือที่ประทับใจในการใช้งานมากๆครับผม ส่วนหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือเรื่องของกล้องนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์มันใหญ่มากๆเลยนะ ดูดิ เห็นไหม ทั้งเลนส์แล้วก็มีเลนส์วาย macro นะครับ สามตัวหลักเนี่ยก็คือเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปละ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแฟลชและอีกอันนึงเป็นตัวเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ไว้วัดแสงหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับ ตัวรับแสงตัวนี้เนี่ยปกติหน้าจอใช่ป่ะ เราก็จะจะมีเซ็นเซอร์รับแสงหน้าจออยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้ปรับแสงสว่างบนจออัตโนมัติเอา แต่ตัวนี้นี่ครับ รองรับการวัดแสงเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาเลย อืม คือเรื่องจอเรื่องกล้องเนี่ยโอเคเลยนะ ผมชอบมากๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการปลดล็อกนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะครับ ด้านข้างนะครับ ใช้ระบบคล้ายๆเจ้าตัว อ่า Redmi Note เก้า Series พวกนั้นนะครับ คือผมก็เซตไว้ สี่ นิ้วนะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วชี้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็นิ้วโป้งเวลาหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้ปลดล็อกได้เลยอย่างเงี้ยครับ แค่นิ้วแตะปุ๊บเนี่ยก็ติดละ แตะไงก็ติดง่ายมากครับ ที่ผมชอบเลยนะ แล้วหน้าจอเนี่ยครับ smooth มากๆ เพราะว่าเป็นจอ Adaptive นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นะเนี่ยดู อันนี้เขามีให้ปรับได้นะ จะปรับเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์แบบเดิมก็ได้นะครับ หรือจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้ แต่ว่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันไม่ได้แบบลื่นปื๊ดแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ตลอดนะ มันก็จะปรับไปตาม media ที่เราดูครับ เช่น เวลาดูโซเชียลนะครับ ไถ Twitter Facebook เนี่ย ก็จะวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ครับ แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ย ก็จะวิ่งอยู่แค่ประมาณสัก หกสิบ นะครับ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ปรับไป แต่ถ้าดูหนังนะครับ ดู media ดูหนังที่เป็นหนังคลิปวิดีโอบน YouTube อะไรเงี้ย ก็จะปรับไปที่ สามสิบ หรือ หกสิบ เฟรมนะครับ เรียกว่ามันก็ไม่กินแบตด้วยนะ แล้วแถมจอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส นะครับ ก็คือเรียกว่ามีความแบบ smooth นะครับ ในการมองดูประมาณหนึ่ง นี่คือจุดที่ผมชอบมากๆเลย นะครับ ถ่าย Twitter ให้ดูเห็นไหม มันดูลื่นมากเลย smooth สุดๆนะครับ ประมาณนี้สามารถเล่นโซเชียลอะไรเงี้ยไถสบายตามากๆ อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือแบตนะครับ แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ ก็คือให้มาเยอะแล้วก็มี Quick Charge ด้วยนะครับ เป็น Mi Turbo Charge สามสิบสาม วัตต์ ชาร์จเร็วมากนะครับ ใช้ที่ชาร์จของเขาเลยเนี่ย ชาร์จก็จะพุ่งไป สามสิบสาม วัตต์เลย แต่ถ้าเราใช้ที่ชาร์จทั่วไปชาร์จนะครับ ที่เป็นที่ชาร์จแบบเร็วหน่อยเนี่ย ก็วิ่งไปถึง ยี่สิบ วัตต์ได้สบายๆครับ ขอให้เป็นหม้อแปลงแบบเร็วนะ เป็น พี ดี ที่แบบเร็วๆอ่ะ ผมมีหลายตัวก็เลยเอามาไว้ตามโต๊ะตามตู้ต่างๆนะครับ เอาไว้ชาร์จก็ค่อนข้างที่จะเร็วใช้ได้เลยสำหรับการชาร์จนะครับ ในเรื่องของภาพถ่ายละกัน อ่ะ ภาพถ่ายที่ผมถ่ายมาเนี่ยก็คือมันถ่ายได้แบบสนุกมากเลยนะ ผมไปถ่ายมานี่ อันนี้ถ่ายแสงไฟนะครับ เห็นไหม ไฟรถอะไรเงี้ยใช้โหมด Neon Trail นะครับ ถ่ายสบายๆเลย เนี่ยถ่ายแสงไฟแบบรถวิ่งนะครับ สวยๆ อันนี้ใช้มือถือนะครับ ไม่ได้ใช้ขาตั้งเลยนะ พอดีตอนที่ถ่ายเนี่ย ช่วงนี้แบบไม่มีที่วางขาตั้งนะครับ ก็เลยใช้มือถือเอา แต่ถ้าอันที่ใช้ขาตั้งเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ผมใช้ขาตั้งนะครับ ใช้ขาตั้งแล้วก็เอาไปวาดแสงไฟเอานะครับ เอาแท่งไฟไปวาดเอา ก็สามารถทำได้นะครับ เป็นโหมดครีเอทีฟของเขา เนี่ยสามารถเขียนตัวอักษร อ่า อะไรแบบนี้ครับ ใช้แท่งไฟมานั่งเขียนก็ได้ ตั้งกล้องเอาไว้นะครับ หรือจะทำวิดีโอโคลนนิ่งของตัวเองนะครับ แบบนี้ เนี่ยครับ อ่า เหมือนมีตัวเองสองคนนะครับ นั่งคุยกันก็ได้ สนุกสนุก หรือจะโคลนตัวเองแบบนี้ครับ ไม่มีเพื่อนคุยก็คุยกับตัวเองไปนะ อะไรประมาณนี้ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ถ่ายมงถ่ายแมวอะไรก็ได้หมด เล่นเกมนะครับ ตัว ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกห้า เร็วสุดอยู่แล้ว แรม แปด นะครับ รอมตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ไม่ถึง สองห้าหก ตัว สองห้าหก เนี่ยจะมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา ซึ่งผมก็ซื้อตัวนี้มาใช้ก่อน เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเพียงพอแล้ว การเล่นเกมเนี่ยครับ เมื่อกี้ลองเล่น RoV มานะ ก็เรียกว่าปรับสุดหมดทุกอย่างนะครับ ก็ติดมือดีนะครับ ทัดติดมือใช้ได้ เล่นเกมก็จะได้ เอ็ม วี พี อะไรเงี้ย ก็ไม่ยากเลย ประมาณนี้แหละครับ สำหรับกล้องตัว Mi 10T Pro นะครับ ถ่ายอาหารอะไรเงี้ยออกมาเนี่ยคือสวยเลย เห็นไหม ผมถ่ายอาหารออกมาก็คือผมชอบเลย เนี่ยถ่ายอาหาร ถ่ายวิวต่างๆนะครับ ไปถ่ายอนุสาวรีย์ ถ่าย อันนี้ ที่เจดีย์ภูเขาทองนะครับ ขึ้นไปถ่ายมา รวมๆก็คือสวยครับ ชอบ ถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ย ไอคอนสยามนะครับ ไปถ่ายมาเหมือนกัน ถ่ายได้สบายๆเลย เซลฟงเซลฟี่เนี่ย ได้หมด กล้องเขาโอเคนะครับ ก็เลยเลือกซื้อตัวนี้แหละ มาเป็นตัวหลักนะครับผม นะถ่ายไฟได้ด้วย ถ่ายไฟที่ไอคอนสยามนะครับ ตอนสองทุ่มเขามีแสดงไฟ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับMi 10T Pro นะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ พูดง่ายๆว่า หมื่นสี่พัน ทอนสิบ บาทนั่นเอง สำหรับผมก็คือ เรียกว่าคุ้มนะ เจ้าตัวนี้ โดยเฉพาะของแถมนะ ของแถม อ่ะ จุดที่คนบอกว่ามันหายไปเนาะ ไม่ใช่ ไอ อาร์ นะ อินฟราเรดยังอยู่นะครับ แต่ที่หายไปคือรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ที่หายไป แต่เขาให้ตัวนี้มาครับในกล่องเป็น ตัวแปลงนะครับ สามจุดห้า นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ซึ่งสามารถเสียบแล้วก็เสียบรูหูฟังได้ปกติ เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาไม่แถม รุ่นนี้เขาไม่แถมหูฟังให้แล้ว แต่ก็แถมนี่เลยครับ มี True Wireless Earbud นะครับ ตัวนี้รุ่นสองด้วย ใช้ดีมากนะครับ แบบผมปกติผมโคตรไม่ชอบหูฟังบลูทูธเลย เพราะว่าเราต้องมานั่งเปิดหูฟังนะครับ กดเปิด กดแพร่อะไรเงี้ย พอเราเปิดหูฟังออกมานะครับ เปิดกล่องหูฟังขึ้นมาแบบนี้ หูฟังมันก็จะแพรกับเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องมาเปิดหูฟังด้วย เปิดกล่องมาเสร็จ แล้วก็หยิบหูฟังมาใช้ได้เลยนะ ประมาณนี้เลย ผมว่ามันสะดวกมากๆ สำหรับการใช้ มือถือตัวนี้นะครับ แล้วก็คู่กับหูฟังMi True Wireless Earbud ตัวนี้ คือใช้ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ของแถมแถมมาดีมาก บางคนแถม Nintendo Switch ด้วย คุ้มมากๆเลย หรือแถมแบบ อะไรอย่างอื่นมาเนี่ย ผมก็ โอ้ของแถมเต็มไปหมดเลยตามโปรโมชั่นตอนนี้รุ่นนี้คือผมว่าคุ้มนะ เพราะรวมของแถมรวมอะไรด้วยเนี่ย มือถือเหลือไม่กี่บาทเองนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับมือถือตัวนี้ ถามผมมาได้เลยเนาะ ออโต้เคสเขาเป็นเคสใส่เคลือบสาร silver nano ด้วยนะ ป้องกันการ เกิดแบคทีเรียนะครับผม รวมถึงฟิล์มกันรอยด้วย ฟิล์มกันรอยเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เออประมาณนี้ครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็ message นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ใน ตัวโพสต์วิดีโอตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมาตอบ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ผมจะใช้งานตลอดปีนี้ ไปจนถึงปีหน้าเลย เพราะมือถือตัวนี้เป็นเครื่องหลักละ ซื้อมาใช้ละเรียบร้อยครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หากมีอะไรสงสัยก็ถามมาได้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย